โรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลกำแพง
ผมอยู่ที่งานมหกรรมอาหารปลอดภัยและโภชนาการเพื่อสุขภาพอร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์และปลอดภัยครั้งที่ 21 นะครับ ที่หน้าสนามหน้าที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ งานนี้เขาจัดระหว่างวันที่ 18 ถึงตามป้ายก็คือ 21 นะครับ แต่จริงๆ ถึงวันที่ 22 นะครับ เห็นบอกว่าเพิ่มมา 1 วันนะครับ ผมมาเห็นร้านปู่ส้มนะครับ ซึ่งเป็นบาร์บีคิวนะครับ แล้วผมก็ชอบมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับร้านปู่ส้มนะครับคุณผู้ชมครับ
รวมกันได้เลยครับ
ร้านปู่ส้มนะครับ เนื้อโคขุนนะครับโอ้โหซึ่งน่าทานมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมก็แล้วกันนะครับ เนื้อโคขุนอ่ะอันนี้เนื้อใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
เนื้อนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม เนื้อไม้ละกี่บาทนะครับ
2 บาทครับ
12 บาทนะครับคุณผู้ชมเนื้อโคขุนนะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองชิมให้คุณผู้ชมดู เนื้อโคขุนปู่ส้มนะครับเดี๋ยวชิมให้คุณผู้ชมดู อันนี้กินได้เลยหรือว่าต้องใส่อะไรครับเนี่ย
ลองแบบ original ดูก่อนพี่
original ไม่ต้องใส่อะไร ก็อร่อยดีครับ Original ก็อร่อยดีครับ อร่อยเด็ดเลย เพราะฉะนั้นไม้เดียวไม่พอ
เดี๋ยวลองแบบใส่น้ำจิ้มเลยพี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลองแบบใส่น้ำจิ้มให้ดูด้วย
อ่ะเมื่อสักครู่นี้แบบกินไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะครับ ทีนี้มาลองแบบน้ำจิ้มกันยังไง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะครับ เท่าที่ผมลองดูเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าอร่อยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวทีนี้ลองน้ำจิ้มดูนะครับ ว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไงเรามาลองกันนะครับ อันนี้ใส่น้ำจิ้มมาแล้วนะครับ นี่ดูครับดูว่าน่าทานมากเดี๋ยวลองดู
ก็ยังได้เงินกลับบ้าน
มันก็จะได้รสชาติไปอีกแบบนะครับ
มันจะมีเผ็ดเปรี้ยวพี่ ครับเพราะรสชาติเนื้อของผมมันจะเป็นหวานนำเค็มตามแล้วก็จะมีน้ำจิ้มมะขามครับผม
ครับ
กำแพง เป็นวงโปงลางจากโรงเรียนกำแพงนะครับหรือว่า
ขายที่อุทุมพรถึงวันไหนครับเนี่ย
วันที่ 21 ครับ
ถึงวันที่ 21เนาะตั้งแต่วันนี้ 18 กุมภาถึง 21 กุมภา
ร่วมแสดงโชว์ แล้วก็วันที่ 21 นะครับก็จะมีวงโปงลาง
ก็ถือว่าอร่อยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ร้านปู่ส้มนะครับ ปกตินี่จะออกงานแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ ก็ออกงานทั่วจังหวัดศรีสะเกษครับ
ตามงานอีเวนต์ต่างๆ เนาะ ชื่อร้านปู่ส้มนะครับคุณผู้ชมครับ ขายอยู่ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในงานมหกรรมปลอดภัยและโภชนาการเพื่อสุขภาพอร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์นะครับ วันที่ 18 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ร้านปู่ส้มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่บริเวณของหน้าที่ว่าการอำเภอเลยนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภออยู่ตรงโน้นนะครับ เอาละครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ